ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 290 ถึง 260 ล้านปี บริเวณพื้นที่มรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่ และพื้นที่รอบข้างจะมีสภาพเป็นทะเล บางแห่งเป็นทะเลตื้น บางแห่งก็เป็นทะเลลึก
ฟองน้ำ โอ้นี่
ปะการังโคตรข้าวสาร
เต็มไปหมดเลย
หอยสองฝา
ฟูซูลินิใช่ไหมครับ
พระพึงทะเล ถ้าเราดูใกล้ๆจะเห็นว่า มันจะมีลักษณะมีอะไรแตกต่างพิเศษขึ้นมาเต็มไปหมดไม่ใช่เป็น เหมือนหินทรายสีอะไรที่เราเห็นเมื่อกี้นั่นก็คือสิ่งที่ทั้งหมดนี่ก็คือซากสิ่งมีชีวิตนะที่ตายพร้อมกับปูนแล้วตกจมลงไปใน พื้นท้องทะเลแล้วก็เต็มไปหมดอันนี้เฉพาะที่เราเห็นด้วยตาเปล่านี่ก็เยอะแยะแล้วนะแล้วจะมีพวกที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอีกมากมาย ไอ้พวกที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านั้นคือพวกที่ให้กำเนิดน้ำมันนะไอ้พวกตัวใหญ่เช่นพวกเนี้ยมันไม่ค่อยมีออร์แกนิกอยู่อย่างตรงนี้เห็นว่านี่คือปะการังนะ หรือไอ้ที่พอเห็นเป็นเม็ดๆขาวๆตรงนี้ถ้าดูใกล้ๆจะเห็นว่ามันก็จะเป็นเม็ดแล้วก็มีเป็นช่องช่องช่องพวกนี้เขาเรียกว่าข้าวสารพะร่วงหรือว่าโคตรข้าวสารภาษาอังกฤษเรียกว่า fusulinid เจอตัวนี้ดีจะชอบเพราะว่า มันจะบ่งบอกอายุได้ว่า อายุมันจะอยู่ระหว่าง 290 ถึง 250 ล้านปีนั่นเองหลังจากนั้นมันก็จะสูญพันธุ์ไปหมดและในกลุ่มของ fusulinid ที่ว่าเนี่ยก็คือข้าวสารเนี่ยมันขึ้นมาดูถ้าเอามาดูใกล้ๆก็จะเห็นตัวนี้ซึ่งจะสวยงามมากถ้าลองดูชัดเนี่ย มันจะเป็นก้อนกลมเลยแค่ฟุตบอล ก้อนตัวเนี้ย เป็น fusulinid เป็นข้าวสารชนิดหนึ่งแต่ตัวเนี้ยมันพิเศษเพราะลักษณะต่างๆนี่เห็นชัดเจนเนี่ย จะบ่งบอกเลยว่าอายุมันเป็นยุคเปอร์เมียนตอนปลายนี่คือประมาณ 260 ล้านปี เพราะฉะนั้นเราเจอตัวนี้จะทำให้ชัดขึ้นมา ตัวนี้จะแสดงถึงว่าเป็นน้ำทะเลตื้นอุดมสมบูรณ์นะครับ
หลังการยกตัวขึ้นมาเป็นแผ่นดิน ตามมาด้วยการปะทุและระเบิดของภูเขาไฟ ดังหลักฐานที่พบเห็นได้ที่น้ำตกเหวนรก เหวสุวัตและผากล้วยไม้ และเมื่อภูเขาไฟสงบลง บริเวณบ้านซับพลูอำเภอปากช่อง ได้เกิดแอ่งทะเลสาบน้ำจืด ที่นี่เราจึงพบหินที่มีซากสิ่งมีชีวิตโบราณ ทั้งพืชและสัตว์แทรกตัวอยู่มากมาย
มาเจอตรงนี้เยอะเลย นี่
เห็นไหม
น่าจะเป็นแซนไดเนี่ย ระวังเหยียบข้าวโพดเขานะ
หากมองแบบผิวเผิน เรานึกภาพไม่ออกเลยว่าที่นี่เคยมีสิ่งมีชีวิต ทั้งพืชและสัตว์ อายุนับหลายร้อยล้านปี อาศัยในพื้นที่แห่งนี้
ก้อนใหญ่เนี่ยมีอะไร สวยมาก นี่คือหินดินดานสีดำนะ จะมี ลักษณะพวกนี้แล้วเราก็เจอพวกซากดึกดำบรรพ์หลายอย่างอยู่ในนี้ซึ่งแสดงถึงว่ามันเป็นพืชและสัตว์ที่อยู่อาศัยอยู่ในทะเลสาบน้ำจืดนะ มีสัตว์เลื้อยคลานทั้งเต่าทั้งปลา แล้วก็ไอ้พวกสาหร่ายทั้งหลาย บริเวณนี้เห็นว่ามันดำเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีอินทรีย์สารซึ่งเป็นพวก ใบไม้พวกไอสารอินทรีย์เยอะเต็มไปหมด
จริงๆแล้วตรงนี้ เป็นหินที่เป็นหินต้นกำเนิดได้ดีถ้าเห็นลักษณะหินอย่างนี้ ผมคุ้นๆว่าเราเคยไปทำวิเคราะห์ หา ปริมาณของสารอินทรีย์ ค่อนข้างที่จะสูงผมจำตัวเลขไม่ได้นะฮะประมาณ 5-10% นะครับถือว่าเป็นคุณสมบัติในการให้ปิโตรเลียมที่ดี ก็เป็นตัวหนึ่งที่ถ้าเราสำรวจหาปิโตรเลียมในอีสาน เราก็จะมองหาพวกนี้แหละ
โอ้
เนี่ยสาบเสือหมดแล้ว นี่หินปูนน้ำจืดเหรอครับพี่เลศ
ปูน้ำจืด
นี่ไงตรงนี้ใช่ปะ
ใช่
คือก้อนเราที่
สโตมาโตไลท์หรือเปล่าวะเนี่ยลองดูดิ
ตัวนี้ใช่ไหม เป็นไปได้
เนี่ยน่าจะเป็นมีสโตมาโตไลท์ เบี้ยวบิดเบี้ยว
เป็น คืออะไรสโตเบอร์ไลท์คืออะไรครับ
สโตมาโตไลท์ก็คือสาหร่ายสโตมาโตไลท์คือ ตัวที่ทำให้มนุษย์เราเกิดขึ้นในโลกเพราะว่าโลกในอดีตเนี่ย จะมีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะมากเลย ก็เริ่มประมาณสัก600 ล้านก็เริ่มมีสาหร่ายที่เรียกว่าสโตมาโทไลท์ตัวพวกนี้มันจะ ดึงคาร์บอนไดออกไซด์ไปเพื่อปรุงเป็นอาหารเพราะฉะนั้นก็จะมีเยอะก็อย่างตัวนี้ก็คล้ายๆว่าจะมีเพราะจะเห็นว่าลักษณะที่ว่ามันมีบิดเบี้ยวเพราะว่าสโตมาโทไลท์นี่ก็คือสาหร่ายที่เกาะตัวสร้างขึ้นมามันจะมีลักษณะหน้าตาตลกตลก
สโตมาโตไลท์กำเนิดขึ้นเมื่อ 3,200 ล้านปี เป็นผู้สร้างออกซิเจนในบรรยากาศ เป็นหลักฐานสำคัญของการกำเนิดสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงนี้ ในบรรดาสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรพืช มอสมีวิวัฒนาการเป็นกลุ่มแรกๆ มอสเป็นพืชขนาดเล็ก ไม่มีลำต้น ไม่มีราก ไม่มีใบที่แท้จริง และไม่มีระบบท่อลำเลียง ใช้สปอร์ในการขยายพันธุ์ ไม่ว่าเวลาจะผ่านมากี่ร้อยล้านปี เฟิร์นเป็นพืชอีกตระกูลหนึ่งที่กำเนิดเมื่อประมาณ 400 ล้านปี เฟิร์นมีลำต้น มีราก มีท่อลำเลียงสืบพันธุ์ ทั้งแบบอาศัยเพศ และแบบไม่อาศัยเพศ โดยการสร้างสปอร์ไว้ใต้ใบด้วย ทั้งมอสและเฟิร์นต่างก็เป็นพืชที่วิวัฒนาการมาก่อนการเกิดขึ้นของสัตว์ในยุคไดโนเสาร์และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมทุกชนิด ปรงเป็นพืชดึกดำบรรพ์อีกชนิดหนึ่ง แต่วิวัฒนาการขึ้นมาหลังจากมอสและเฟิร์น ปรงมีลำต้น มีดอก แต่ดอกไม่สมบูรณ์ทางเพศ ดำรงเผ่าพันธุ์มาตั้งแต่ปลายยุคเพอร์เมียน หรือประมาณ 270 ถึง 280 ล้านปี เป็นยุคที่มีสัตว์มีกระดูกสันหลังแล้ว แต่ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ที่บ้านซับพลู เราสามารถพบซากสัตว์ทะเลสาบน้ำจืดโบราณ วันนี้เราโชคดีที่ได้พบซากเอทิเรีย
ตู้แล้วเนี่ย
หรือสัตว์น้ำพวกกุ้ง กั้ง ปู
เนี่ยมันจะเป็นเส้นแบบนี้
นั่นก็ใช่สิเนี่ยผมว่าใช่แล้วล่ะถ้างั้นนะเนี่ยตัวนี้ใช่
เนี่ย จะเป็นตัว
ใช่ใช่
ฮะเนี่ยบางอันเนี่ยเห็นว่า
เออนี่ เฮ้พี่เห็นไหมตัวนี้เห็นไหม
บาง อย่างเงี้ยมันเป็นรูปเนี้ย
ใช่ใช่เออเจอแล้ว
เป็น แล้วก็บอกถึงว่าอายุมันคือ210ล้านปี
210 ล้านปี
ตั้งแต่ตอนปลายของยุคไทแอสซิก เมื่อประมาณ 210 ล้านปี จนถึงยุคจูราสสิกและยุคครีเทเชียส เมื่อประมาณ 100 ล้านปี บริเวณพื้นที่มรดกโลก ดงพญาเย็นเขาใหญ่ และอีสานทั้งหมดก็กลายเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่โตมโหฬาร เราจึงได้พบฟอสซิลของพืชและสัตว์ดึกดำบรรพ์จำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งไดโนเสาร์ที่พบได้ทั้งประเภทกินเนื้อและพบทั้งประเภทกินพืช บริเวณหุบเขาลำน้ำสายใหญ่ ด้านในของมรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่ ปรากฏรอยเท้าไดโนเสาร์ที่นักบรรพชีวินจัดให้อยู่ในประเภทกินเนื้อกลุ่มเทอโรพอด และตั้งชื่อว่าสยามโมโพดัส เขาใหญ่เอนซิส การยกตัวของแผ่นดิน และการกัดเซาะผุพังทำลายโดยธรรมชาติได้ก่อให้เกิดสันฐานภูมิประเทศที่แปลกตาสวยงามเพราะว่าเมื่อใดที่เราเดินทางเข้าสู่แดนดินถิ่นอีสาน เราจะเห็นแนวเขาที่มีลักษณะคล้ายมีดอีโต้คือด้านหนึ่งเป็นหน้าผาสูงชัน อีกด้านหนึ่งเป็นพื้นลาดเอียงลงไป นี่คือเทือกเขาดงพญาเย็น ประกอบด้วยหินตะกอนที่สะสมตัวในทะเลลึกเมื่อประมาณ 290-260 ล้านปี ส่วนภูเขายอดเรียบทางขวามือคือเทือกเขาสันอีโต้ที่ประกอบด้วยหินตะกอนที่สะสมตัวบนบกทั้งในแม่น้ำและที่ราบลุ่มแม่น้ำในยุคไดโนเสาร์
ถ้าเราเข้าไปดูชัดเจนนะพบว่าไอ้หินที่ประกอบเป็นเขาเนี่ย ก็จริงๆก็คือพวกเคยสะสมตัวในทะเลลึกเมื่อประมาณ 290 ถึง 260 ล้านปีที่ผ่านมานะฮะ
เพอร์เมียนที่พี่พูดว่า
หลังจากนั้นก็แผ่นดินทั้งหมดที่โดนยกตัวขึ้นมาก็กลายเป็นภูเขานะต่างๆแล้วถ้าเรามองถัดมาทางขวามือเราจะเห็นลักษณะภูเขาที่แตกต่าง ผิดคนละที่กันจากทางซ้ายมือที่ตะปุ่มตะป่ำไม่ค่อยเรียบแต่ว่าทางขวามือเราจะเห็นภูเขาที่ดูสวยงามนี้ด้านหนึ่งค่อนข้างจะชันแต่อีกด้านขวามือด้านเนี่ยจะราบเรียบสวยไปและจะมีอยู่สองชั้นนะครับ ขึ้นไปไกลๆตรงนู้นก็จะมีอีกทีหนึ่งนะฮะ
ตรงนู้นนะฮะ
จะเป็น ไอ้ลักษณะเช่นนี้ภาษาไทยก็เรียกว่าเป็นภูเขาสันอิโต้เหมือนว่ามีดอิโต้มาวางด้านหนึ่งจะชันด้านหนึ่งจะเรียบลงไป
ในยุคเมื่อประมาณ 10 ล้านปีเกิดการยกตัวขึ้นอีกครั้งของขอบที่ราบสูงเกิดตะกอนน้ำพารุพัดเกิดการสะสมซากฟอสซิลของช้างและไม้กลายเป็นหิน
เพราะฉะนั้นเขาใหญ่เนี่ยก็ เป็นจุดที่สำคัญที่เราทำให้เราเห็น การเปลี่ยนแปลงธรณีวิทยาตลอดช่วง 200 กว่าล้านปีจนถึงปัจจุบันได้เลย
ครับเข้าใจว่าน่าจะประมาณ10 กว่าล้านปี บริเวณแห่งนี้จะยกตัวขึ้นมาไวมากเลย
ยกอีกที
แล้วก็จะมีการกัดเซาะมีแม่น้ำไหลหลากก็คงจะมีการ เอาต้นไม้แล้วก็สิ่งมีชีวิตหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นช้างหรือต่างๆที่โดนพัดลงไปแล้วไปรวมกันอยู่ที่
ประมาณ 10 ล้านปี
อำเภอเฉลิมพระเกียรติโคราชนะครับ
การพบฟอสซิลของช้างดึกดำบรรพ์ เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงถึงความสมบูรณ์ของระบบนิเวศเมื่อล้านกว่าปีที่ผ่านมาของบริเวณนี้ พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินโคราชเป็นหนึ่งในแหล่งรวบรวมความมหัศจรรย์ของฟอสซิล และเป็นสถานที่เรียนรู้เกี่ยวกับธรณีวิทยาของมรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่ เช่นเดียวกับพื้นที่โดยรอบของมรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่ มีความหมายที่สำคัญมากทางลักษณะภูมิประเทศ ที่บ่งชี้ถึงอดีตของพื้นที่แห่งนี้ มรดกโลกร้อยล้านปีนี้นำเสนอข้อมูลได้เพียงเสี้ยวหนึ่ง ถึงจุดเริ่มต้นของการเกิดสิ่งมีชีวิต ที่ถูกรังสรรค์ขึ้นและสูญสิ้นไปตามธรรมชาติผ่านกาลเวลาในแต่ละยุค เป็นวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตแยกสายพันธุ์กันไปจนเป็นความหลากหลายของสรรพชีวิตอย่างในปัจจุบัน มรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่เป็นประติมากรรมทางธรรมชาติที่รอการศึกษาค้นคว้าเพื่อเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจในศาสตร์ด้านต่างๆของคนไทยและคนทั่วโลกต่อไป
จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เมืองไทยในอนาคตเนี่ยธรณีวิทยาควรจะ contribute หรือ ให้องค์ความรู้เพิ่มเติมใน อุทยานแห่งชาติด้วยบางทีเราเห็นฟอสซิลซากดึกดำบรรพ์นะฮะเราเข้าใจว่าแต่ก่อนนี้มันตรงนี้อยู่ในทะเลนะตอนนี้อยู่บนบกอันนี้เป็นองค์ความรู้ที่เราต้องเรียนรู้กับมันนะครับถึงบางทีอาจจะคนแบบไม่ไกลตัวผมว่าไม่ไกลนะครับใกล้ตัวเลยล่ะถ้าเรารู้เรื่องของมันอย่างลึกซึ้ง จริงๆนะครับก็ขอบคุณสมาคม กองอุทยานแห่งชาติจริงๆที่เชิญผมและปตท.สผ.มาร่วมการสำรวจหรือออก ดูพาเข้าป่าดูเรื่องเขาใหญ่อุทยานแห่งชาติครั้งนี้ขอบคุณมากๆนะครับ